มาวันนี้ผมจะพาไปทำ quest ที่ทุกคนถามกันมาเยอะนะครับว่าไอ้เงาเย็นเนี่ยแม่งอยู่ที่ไหน กลับมาที่เมืองหลักนะ แล้วก็เดินใช้ใบวับกลับมาแล้วเดินออกซ้ายมือเลยนะครับ จะเจอยามที่อยู่ตรงสะพาน ยามคนซ้าย quest นี้ก็จะได้นกสีน้ำเงินนะครับ คนนี้นะมอริส กู้คืน พื้นที่ อ๋อนี่ไง ซอยหลังน่าสงสัย โอ้โหต้องรับ quest ก่อนถึงจะเห็น อ๋อ ต้องทำสามสี่ห้าทำซอยห้าเลยไม่ได้ อ๋อ นี่มันซอยสงสัยหนึ่งเหรอ แล้วสงสัยต่อไปมันจะรับที่ไหนอะ ตัวยามเลย อ๋อ ยามตัวเดิมเหรอ กลับมาคุยกับตัวเดิมใช่ไหม กลับมาคุยกับตัวเดิมนี่แหละ ทำห้ารอบ สงสัยสอง ไปต่อ โอ้โหเฮีย อ่า อันนี้น่าจะไวมีเพื่อนตี เสร็จแล้วก็ไปรับ quest ที่สามโอ้โหเหลืออีกสอง quest เว้ย แม่งตีนานเหลือเกิน สี่ร้อยตัวเนี่ย โอ้โห ไปต่อ กำลัง quest กำลัง quest สุดท้าย โอ้โห จัดไปอีก เฮ้ย จบแล้วไปไหนต่อ เฮ้ย เหลืออันนี้แล้วอะเนี่ยเห็นปะ เหลือทำให้เลือดแข็งตัวแล้ว quest เลือด ไปดูป้าย อันไหน สี่ห้า นี่ไง อ๋อ เลือดแข็งตัวได้อย่างไร อ๋อ มาที่นี่ เลือดมันแข็งตัวได้อย่างไร เออ แต่ทำไม ทำไมอันเนี้ยชื่อ ชื่อเหมือนกันวะ แต่ไอ ไออันอื่นชื่อไม่เหมือนงง แล้วก็ไปซัดอีกหกร้อยตัว ต้องไปไหนเขาวงกตเสร็จแล้วเราก็จะมาที่ quest ไอเงาเย็น ต้องมาที่แบบนี้ แอดการ์ด ปราสาทแอดการ์ด นี่ เสร็จแล้วก็เดินมาที่ตรงนี้ กดตรงนี้ก่อนหนึ่งทีนะ ทั่วไปเนี่ยหนึ่งที ให้มันเป็นอะไรอะผู้ลากมากดีเหรอ มันจะเก่งกว่าใช่ปะแล้วก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ ซ้ายล่าง คุยกับเสา แล้วถ้ามาคนเดียวเหรอวะเฮ้ยเอ้ย ทำไมชีวิตคือทั้งอนันต์อนาถจริงๆ โซโล่ดิ มันจะผ่านได้ไงเฮ้ยเมื่อกี้กูยังไม่ผ่านเลย
아까부터 이 주변을 기웃거리는 이유가 뭐지?
จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเขาให้สู้คนเดียวจริงปะเนี่ย skill เฮียเนี่ยมันต้องใช้ได้ไหมไอสัตว์จะตายเพราะมึงเนี่ยแหละ จุกจุกขอให้มันจุกได้ โอ้โอ้ ตั้งใจ วิ่ง วิ่ง กูกลัวพอมันจะตายแล้วมันจะเอาเวกตัวเองแล้วมันจะเก่งขึ้นนะดิเฮียประเด็นน่ะไม่ใช่ประเด็นมันอยู่ตรงนั้นแหละ วิ่ง เกมนี้มันคือเมียโฟเมียเอ็มไนโคผสมกันฮะ อย่าอย่า อย่าทำค่อยอย่าทำค่อย เหี้ยท่าไฟนี้ไม่ต้องใช้เลยไอ้สัตว์ทำกูเสียจังหวะหลายรอบแล้ว มาเลย อีหนูไอ้สัตว์ตอนเรียนตั้งใจกับอย่างนี้ไหมตอนเรียนตั้งใจอย่างนี้ไหมก็ไม่ เอ้ยเจ้าหลบหลบซ้ายหลบขวาเอ้ยเชอะ โอ้โหแม่งก็หลบเหมือนกันเว้ย แม่งก็หลบเหมือนกันเว้ย วิ่ง เฮ้ยช็อตไอสัตว์ช็อต อุ้ยเหี้ยทำอย่างนั้นได้ไงอ่ะ อย่าเข้ามาใกล้กู ต้องให้มัน วิ่งผ่านมันก่อนเอ้ยให้แม่งทำท่าก่อนไอ้สัตว์ก็โดนกูสิ โอ้ย ไอเด็กไอเด็กเลว มึงนี่มันเก่งจริงๆเลย มันควงเหี้ยใส่กูเนี่ย โอ้โหทำเป็นเก่งซะด้วย ไปทางเก่งด้วยไปทางเก่งซะด้วยสัตว์ โอ้โหเห็นแม่งควงกูก็มองหน้าแม่งใหญ่เลยเมื่อกี้ เฮ้ยเชิบ เอาไปรัวๆไอ้สัตว์ จังหวะที่มึงนอนนี่แหละกูใส่กูใส่ให้ อุ้ย ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มโอ้โหกูหลบได้กูเห็นมึงกันแล้วเมื่อกี้ มึงน่ากลัวจัดเลย โอ้โหเหี้ยกูมือหนัวแล้วเนี่ยวิ่งไปวิ่งมา หันไปตีหันไปตีหนึ่งที จังหวะที่มึง ล้มก็ใส่เลย ไอ้เหี้ยเสียคอมโบไปหนึ่งที ตีไปหนึ่งที เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น เอ้ยเฮีย อย่านะไอ้เหี้ยเหลืออีกสามหมื่นเอง อย่าทำอะไรอย่าทำอะไรวูวูวามขอร้องอย่าทำอะไรวูวาม อย่าทำวูวามไอ้เงาเย็น เงาเย็น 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 เงาเย็นยาเงาเย็น เงาเย็น หยุดเดี๋ยวนี้ เอาเย็น เย็นดิมึงไม่เย็นเลยอ่ะ มึงไม่เย็นตามชื่อมึงเลยอ่ะ มึงไม่เย็นตามชื่อมึงเลยอ่ะ โอ้ยเฮียอยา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 อย่านะอย่านะเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเย็นโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เงาเย็นอย่าเงาเย็น เงาเย็นไม่เอาเงาเย็นไม่เอาไม่เอา เงาเย็นโอ้ย เหนื่อยเลยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงกูว่าผิดไอ้สัส เอ้ยในที่สุดเราก็ผ่านดิ เออได้ทักทีเว้ย เราก็ได้มาแล้วนะครับ อุ้ยแมว น้องแมวอ่ะน้องแมว เปิดใช้มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตี เอฟเฟกต์ cooldown skill ห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้น้องแมวเฮียคนน่ารักอ่ะ แต่ประวานดีกว่า ขอดูรุ่นหน้าหน้าตามหน่อย โอ้คนนึงก็วิ่งตาม วิ่งตามหน้าที่เลยอ่ะ โอ้ยเฮียแมวแมวบินด้วย เฮ้ย เป็นไง โอ้โห ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับ quest เงาเย็นนะครับบอสวาคารีสีดำแล้วก็ได้ใบการันตีนะครับสัตว์พูดสีน้ำเงินด้วยนะฮะใครยังไม่ทำไปทำให้เรียบร้อยนะฮะ ก็ยากเหมือนกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ